พระวาจาของพระเจ้า ประจำวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สัปดาห์ที่ ยี่สิบหก เทศกาลธรรมดา บทอ่านจากหนังสือกันดารวิถีบทที่ สิบเอ็ด ข้อ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเก้า พี่น้อง องค์พระผู้เป็นเจ้าเสด็จลงมาในเมฆตรัสแก่โมเสส พระองค์ทรงเอาจิตส่วนหนึ่งที่อยู่ในโมเสส ประทานให้ผู้อาวุโสเจ็ดสิบคนเหล่านั้น เมื่อพระจิตลงมาเหนือเขาเหล่านั้นแล้ว เขาก็เริ่มพูดเหมือนประกาศกแล้วก็หยุดไป ในบรรดาผู้อาวุโสเจ็ดสิบคน มีอยู่สองคนชื่อเอลดาดและเมดาดคงอยู่ในค่าย ไม่ได้ไปที่กระโจมนัดพบ พระจิตก็ลงมาเหนือเขาทั้งสองด้วย เขาเริ่มพูดเหมือนประกาศกอยู่ในค่าย ชายหนุ่มคนหนึ่งวิ่งไปบอกโมเสสและรายงานให้รู้ว่า เอลดาดและเมดาดกำลังพูดเหมือนประกาศกอยู่ในค่าย โยชูวาบุตรของนูนเป็นผู้ช่วยโมเสสมาตั้งแต่เขายังเป็นหนุ่ม ก็กล่าวแก่โมเสสว่า โมเสสเจ้านายจงห้ามเขาเถิด โมเสสตอบว่า ท่านอิจฉาแทนเราหรือ เราปรารถนาจะให้องค์พระผู้เป็นเจ้า ประทานพระจิตของพระองค์แก่ประชากรทั้งปวง และให้เขาทุกคนเป็นประกาศกด้วย บทอ่านจากจดหมายนักบุญยากอบอัครสาวกบทที่ห้า ข้อหนึ่งถึงหก นี่แน่ ผู้มั่งมีทั้งหลาย จงร้องไห้คร่ำครวญ เพราะความทุกข์ยากกำลังจะมาถึงท่านแล้ว ทรัพย์สมบัติของท่านเสื่อมสลาย เสื้อผ้าก็ถูกมอดกัดกินหมดแล้ว เงินทองของท่านก็เป็นสนิม และสนิมนั้นจะเป็นพยานปรักปรำท่าน มันจะกัดกินเนื้อของท่าน ประดุจไฟซึ่งท่านสะสมไว้สำหรับวันสุดท้าย ท่านคดโกง ไม่จ่ายค่าจ้างให้กรรมกรที่เก็บเกี่ยวในทุ่งนาของท่าน ค่าจ้างนี้กำลังร้อง และเสียงร้องของคนเก็บเกี่ยวไปถึงพระกรรณขององค์พระผู้เป็นเจ้าจอมจักรวาลแล้ว ท่านมีชีวิตอย่างหรูหราฟุ่มเฟือยในโลกนี้ และกินเลี้ยงอย่างสนุกสนาน ท่านบำรุงจิตใจของท่านไว้รอวันประหาร ท่านตัดสินลงโทษและฆ่าผู้ชอบธรรม เขาก็มิได้ขัดขืนท่าน บทอ่าน จากพระวรสารตามคำบอกเล่าของนักบุญมาระโกบทที่เก้า ข้อ สามสิบแปดถึงสี่สิบสาม ข้อ สี่สิบห้า และข้อ สี่สิบเจ็ดถึงสี่สิบแปด เวลานั้น ยอห์นทูลพระองค์ว่า พระอาจารย์เจ้าข้า เราได้เห็นคนคนหนึ่งขับไล่ปีศาจเดชะพระนามของพระองค์ เราจึงพยายามห้ามปรามไว้ เพราะเขาไม่ใช่พวกเดียวกับเรา พระเยซูเจ้าตรัสตอบว่า อย่าห้ามเขาเลย ไม่มีใครทำอัศจรรย์ในนามของเรา แล้วต่อมาจะว่าร้ายเราได้ ผู้ใดไม่ต่อต้านเราก็เป็นฝ่ายเรา ผู้ใดให้น้ำท่านดื่มเพียงแก้วหนึ่ง เพราะท่านเป็นคนของพระคริสต์เจ้า เราบอกความจริงกับท่านว่า เขาจะได้บำเหน็จรางวัลอย่างแน่นอน ผู้ใดเป็นเหตุให้คนธรรมดาธรรมดาที่มีความเชื่อเหล่านี้ทำบาป ถ้าเขาจะถูกผูกคอด้วยหินโม่ถ่วงในทะเล ก็ยังดีกว่ากระทำดังกล่าว ถ้ามือข้างหนึ่งของท่านเป็นเหตุให้ท่านทำบาป จงตัดมันทิ้งเสีย ท่านจะเข้าสู่ชีวิตนิรันดรโดยมีมือข้างเดียว ยังดีกว่ามีมือทั้งสองข้างแต่ต้องตกนรกในไฟที่ไม่รู้ดับ ถ้าเท้าข้างหนึ่งของท่านเป็นเหตุให้ท่านทำบาป จงตัดมันทิ้งเสีย ท่านจะเข้าสู่ชีวิตนิรันดรโดยมีเท้าข้างเดียว ยังดีกว่ามีเท้าทั้งสองข้างแต่ถูกโยนลงนรก ถ้าตาข้างหนึ่งของท่านเป็นเหตุให้ท่านทำบาป จงควักมันออกเสีย ท่านจะเข้าสู่พระอาณาจักรของพระเจ้าโดยมีตาข้างเดียว ยังดีกว่ามีตาทั้งสองข้างแต่ต้องถูกโยนลงนรก ที่นั่นหนอนไม่รู้ตายไฟไม่รู้ดับ
สวัสดีครับท่านผู้ฟัง ขอพระสถานและสันติสุขจากพระเจ้าพระบิดาของเรา และจากพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าสถิตอยู่กับท่านนะครับ สุขสันต์วันพระเจ้าครับท่านผู้ฟัง ตัวบทพระคัมภีร์ที่เราได้ฟังเมื่อสัปดาห์ที่แล้วกล่าวถึงคำสอนของพระเยซูเจ้าที่ทรงประทานแก่บรรดาศิษย์ พระองค์ทรงสอนศิษย์ของพระองค์ให้เลือกอยู่ในที่สุดท้ายและเป็นผู้รับใช้ของทุกคน แต่บรรดาศิษย์ไม่สู้เข้าใจพระวาจาของพระองค์เท่าไรนัก ตัวบทพระวรสารของวันนี้เล่าเรื่องของยอห์นซึ่งเป็นหนึ่งในบรรดาศิษย์ของพระเยซูเจ้า ได้เข้ามากล่าวกับพระองค์ว่า พระอาจารย์เราได้เห็นคนคนหนึ่งขับไล่ปีศาจ เดชะพระนามของพระองค์ <coughs> เราจึงพยายามห้ามปรามไว้เพราะเขาไม่ใช่พวกเดียวกับเรา บรรดาศิษย์ทำสิ่งที่พระเยซูเจ้าไม่ทรงมีพระประสงค์ให้ทำ กล่าวคือเป็นผู้กำหนดเงื่อนไขในการเข้าในอาณาจักรสวรรค์ เขาจะเป็นผู้กำหนดว่าใครบ้างอยู่ฝ่ายพระอาณาจักร และใครบ้างที่ไม่อยู่ สิ่งที่พวกเขาใช้เป็นมาตรวัดก็คือการเป็นพวกเดียวกัน เป็นผู้ติดตามเช่นเดียวกับพวกเขา พระเยซูเจ้าผู้ทรงเปี่ยมด้วยความภาคเพียรอดทนไม่ได้หมดหวังกับบรรดาศิษย์ ทรงเตือนพวกเขาว่าอย่าห้ามเขาเลย พระองค์ทรงชี้พวกเขาเห็นว่าการทำความดีนั้น ใครก็ทำได้ทำที่ไหนก็ได้เมื่อไรก็ได้ จะใช้วิธีใดก็ได้ ไม่จำเป็นต้องเป็นพรรคพวกเดียวกันหรือมีอุดมการณ์เหมือนกัน พระองค์ตรัสต่อไปว่าไม่มีใครทำอัศจรรย์ในนามของเรา แล้วต่อมาจะว่าร้ายเราได้ ถามว่าคนนี้ที่ทำความดีอยู่ฝ่ายไหน แน่นอนเขาอยู่ฝ่ายพระเยซูเจ้า เขากำลังเผยแผ่พระอาณาจักร เนื่องจากเขากำลังเผยแผ่ความดี ไม่มีใครทำอัศจรรย์ในนามของเรา แล้วต่อมาจะว่าร้ายเราได้ ท่านยังคาดหวังอะไรอีก ประโยคต่อไปเป็นประโยคที่งดงามมาก ผู้ใดไม่ต่อต้านเราก็เป็นฝ่ายเรา มุมมองของพระองค์ต่อสรรพสิ่งทั้งหลายช่างกว้างจริงๆ ไม่จำเป็นต้องเป็นผู้ติดตามบรรดาศิษย์ของพระเยซูเจ้า สิ่งสำคัญก็คือต้องทำความดี การทำความดีทำให้บุคคลที่กระทำเป็นพวกเดียวกับพระเยซูเจ้า ไม่ใช่อยู่ฝ่ายตรงข้ามกับพระองค์ ผู้ใดให้น้ำท่านดื่มเพียงแก้วหนึ่งเพราะท่านเป็นคนของพระคริสต์เจ้า เราบอกความจริงกับท่านว่า เขาจะได้บำเหน็จรางวัลแน่นอน เป็นการกระทำที่แสนจะเรียบง่าย ไม่มีอะไรสลับซับซ้อน บรรดาศิษย์ไม่ได้ถูกเรียกร้องให้เป็นทหารผู้กล้าหาญ หรือนักบริหารผู้เก่งกาจสามารถ พระองค์ทรงขอให้เขาทำสิ่งที่แสนจะธรรมดา พระองค์ทรงรับผู้ที่กระทำแบบนี้เป็นพวกเดียวกับพระองค์ การทำความดีโดยมีแรงจูงใจแบบคริสตชน เป็นการนำเราสู่พระอาณาจักรของพระเจ้า ต่อจากนั้นพระเยซูเจ้าตรัสในสิ่งที่เป็นลบ ตัวบทที่เราอ่านตอนนี้อาจทำให้เราแปลกใจ นอกจากเราจะรู้จักวิธีอ่าน พระเยซูเจ้าทรงประณามผู้ที่เป็นเหตุให้คนซื่อๆทำบาป เราลองใช้จินตนาการมองพระเยซูเจ้าที่กำลังทอดพระเนตรผู้คนที่กำลังติดตามพระองค์มา ไม่ใช่อัครสาวกสิบสององค์ที่กำลังฟังคำสอนของพระองค์อยู่ เขาเหล่านี้เป็นสามัญชน ยากจนและมีใจซื่อ ถ้าท่านเป็นเหตุให้คนอื่นตกในบาป กล่าวคือเป็นเหตุให้เกิดการเป็นที่สะดุด ถ้าเขาจะถูกผูกคอด้วยหินโม่ถ่วงในทะเลก็ยังดีกว่ากระทำดังกล่าว การเอาหินโม่ผูกคอแล้วถ่วงน้ำให้ตาย ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ชาวโรมันใช้ประหารนักโทษ ต่อจากนั้นพระองค์ตรัสถึงวิธีที่บุคคลอาจนำความเสียหาย หรือก่อให้เกิดการเป็นที่สะดุดแก่บุคคลอื่น โดยเฉพาะบรรดาเด็กๆที่มีความซื่อ พระเยซูเจ้าตรัสว่าถ้ามือข้างหนึ่งของท่านเป็นเหตุให้ท่านทำบาป จงตัดมันทิ้งเสีย ท่านจะเข้าสู่ชีวิตนิรันดร โดยมีมือข้างเดียว ยังดีกว่ามีมือทั้งสองข้าง แต่ต้องตกนรกในไฟที่ไม่รู้ดับ นักวิชาการพระคัมภีร์มีความเห็นต่างกัน เกี่ยวกับตัวบทที่กล่าวมา บางท่านมีความเห็นว่าประโยคนี้เป็นตัวอย่างของการเปรียบเทียบในแวดวงของชาวยิว ที่พระองค์ไม่ได้ทรงต้องการให้มีความหมายตรงตามตัวอักษร โดยอธิบายว่า พระเยซูเจ้าไม่ได้หมายถึงการที่ต้องตัดมือจริงๆ ควักตาจริงๆ ตัดเท้าจริงๆ แต่พระองค์ทรงหมายถึงการตัดโอกาสบาปต่างหาก แต่นักวิชาการอีกบางท่านก็มีความเห็นตรงข้าม พวกเขามีความเห็นว่าพระเยซูเจ้าทรงหมายเช่นนั้นจริงๆ เพราะเรามีมือสองข้าง คนที่มีมือข้างเดียวก็ยังสามารถทำสิ่งต่างๆได้ดี และเขาก็สามารถหาทางเข้าในอาณาจักรของพระเจ้าได้ คนที่มีเท้าข้างเดียวก็เช่นเดียวกัน ก็ยังมีความสามารถเข้าในอาณาจักรของพระเจ้าได้ กฎเดียวกันนี้ใช้กับตาด้วย ถ้าตาข้างหนึ่งของท่านเป็นเหตุให้ท่านทำบาป จงควักมันออกเสีย ท่านจะเข้าสู่พระอาณาจักรของพระเจ้า โดยมีตาข้างเดียว ยังดีกว่ามีตาทั้งสองข้าง แต่ต้องถูกโยนลงนรก เราต้องเข้าใจว่าพระเยซูเจ้าไม่ได้ขอให้ใช้ความรุนแรงเพื่อเข้าในอาณาจักรของพระเจ้า พระองค์ต้องการอธิบายให้ศิษย์ของพระองค์ทราบว่าธรรมชาติของชีวิตคริสตชนเป็นเรื่องจริงจัง หากจำเป็นต้องจ่ายก็จ่าย ไม่ว่าจะต้องเสียเท่าไหร่ก็ยอม อะไรที่ก่อให้เกิดปัญหาก็ให้ขจัดมันทิ้งเสียโดยเฉพาะสิ่งที่ทำให้เด็กบริสุทธิ์ต้องสะดุดล้ม เพราะอาณาจักรของพระเจ้าสำคัญและเหนือกว่านรกมากนัก ที่นั่นหนอนไม่รู้ตาย ไฟไม่รู้ดับ จึงขอให้พร้อมที่จะสูญเสียมือ เท้า ตา เพื่อเข้าสู่สวรรค์ โดยมีมือ เท้า และตาเพียงข้างเดียว สิ่งที่พระเยซูเจ้าทรงต้องการกล่าวก็คือ อาณาจักรของพระเจ้าประเสริฐมาก การยอมสูญเสียสิ่งสำคัญและประเสริฐก็ยังดีกว่าสูญเสียพระอาณาจักรของพระเจ้า และนี่ก็คือข่าวสารของพระวรสารที่เป็นความจริงตลอดทุกยุคทุกสมัย ภาษาที่พระองค์ตรัสอาจฟังดูค่อนข้างหนักสำหรับคนยุคนี้ ที่มีมือมีเท้ามีตาครบทั้งสองข้าง แต่ก็มีคนจำนวนไม่น้อยที่มีตามีมือมีเท้าเพียงข้างเดียว แต่สามารถเจริญชีวิตในโลกที่ปราศจากพระเจ้าได้อย่างน่าพิศวงและมีความสุข เราจึงได้รับการท้าทายให้สร้างโลกที่ประชาชนทำสิ่งที่ดีในพระนามของพระคริสต์เจ้า เพื่อสร้างโลกที่มีพระเจ้าประทับอยู่ มีสันติและความสุขระหว่างพวกเราและระหว่างเรากับพระเจ้า บทอ่านที่หนึ่งจากหนังสือกันดารวิถีเล่าเรื่องของหนุ่มโยชูวาซึ่งแสดงตนเป็นผู้บริสุทธิ์ต่อหน้าโมเสส หนังสือกันดารวิถีเป็นหนึ่งในห้าเล่มของหนังสือปัญจบับ ที่เล่าเรื่องการเดินทางของชาวอิสราเอลในถิ่นทุรกันดาร ช่วงระหว่างภูเขาซีนายกับแผ่นดินพระสัญญา หนังสือเล่มนี้บรรจุเรื่องเล่าไว้มากมาย รวมทั้งกฎหมายต่างๆด้วย ในเรื่องเล่าที่เราอ่านกันในวันนี้ พูดถึงการตั้งสถาบันของผู้อาวุโสที่ต้องช่วยเหลือโมเสสในการนำประชาชน ในบรรดาผู้อาวุโสเจ็ดสิบคนมีอยู่สองคนชื่อเอลดาดและเมดาด ซึ่งคงอยู่ในค่ายไม่ได้ไปที่กระโจมนัดพบ พระจิตก็ลงมาเหนือเขาทั้งสองด้วย เขาเริ่มพูดเหมือนประกาศกอยู่ในค่าย มีคนนำความไปบอกโมเสส โยชูวาบุตรของนูนที่อยู่กับโมเสสและเป็นผู้ช่วยโมเสสมาตั้งแต่เขายังเป็นหนุ่ม ก็กล่าวแก่โมเสสว่า โมเสสเจ้านายจงห้ามเขาเถิด โมเสสตอบว่าท่านอิจฉาแทนเราหรือ เราปรารถนาจะให้พระยาเวห์ประทานพระจิตของพระองค์แก่ประชากรทั้งปวง และให้เขาทุกคนเป็นประกาศกด้วย คำพูดของโมเสสแสดงให้เห็นวิสัยทัศน์อันยิ่งใหญ่เชิงประกาศกที่มองเห็นพระพรขององค์พระจิตเจ้าที่จะลงมาสู่ทั่วทั้งมนุษยชาติเพื่อทุกคนสามารถกระทำความดีได้ อันตรายของศาสนาก็คือการปิดตัวอยู่แต่ในกลุ่มเล็กๆของตน โยชูวา ยอน เสี่ยงที่จะปิดตัวอยู่ในกลุ่มเล็กๆของตน กลัวว่าคนอื่นไม่ทำ แต่วิธีการกระทำของพระเยซูเจ้าเป็นวิธีการที่เปิดสู่พระพรขององค์พระจิตเจ้าที่เป็นสากลสำหรับทุกคน บทอ่านที่สองเป็นจดหมายของนักบุญยากอบ เสนอบทเทศที่มีเนื้อหาค่อนข้างรุนแรงสำหรับคนมั่งมี โดยเฉพาะคนมั่งมีที่ไม่ซื่อสัตย์และเอารัดเอาเปรียบคนยากคนจน คดโกงไม่จ่ายค่าจ้างให้กรรมกรที่เก็บเกี่ยวในทุ่งนาของตน ท่านอัครสาวกเรียกร้องคำพิพากษาจากพระเจ้าลงมายังบุคคลเหล่านี้ <coughs> อีกทั้งขู่ว่าจะลงโทษพวกเขาตลอดนิรันดรตามความยุติธรรมของพระเจ้า ให้เราน้อมรับคำสอนของพระอาจารย์เจ้าและเรียนรู้จักตัดสิ่งที่ไม่ดีทั้งหลายออกไป เพื่อจะกลับเป็นผู้ติดตามที่แท้จริงของพระคริสต์เจ้า และเจริญชีวิตตามวิถีชีวิตของพระองค์ที่เปิดและเปี่ยมด้วยความชื่นชมยินดี ขอพระเจ้าทรงอวยพรท่านและพิทักษ์รักษาท่าน ขอพระองค์ทรงสำแดงพระพักตร์แจ่มใสต่อท่าน และโปรดปรานท่าน ขอพระองค์ทรงผินพระพักตร์มายังท่าน และประทานสันติแก่ท่านด้วยเทอญ อาเมน